แอร์ตัวนี้เซ็นเซอร์น้ำแข็งมีการ ตัดแล้วก็ต่อนะครับ
เหรอ
แล้วก็ มันไม่ได้ เสียบอยู่ตรงตำแหน่ง ด้านข้างแผงคอยล์เย็น ไม่ได้เสียบอยู่ในตำแหน่งที่ควรจะอยู่
เออ
มันโดนซุกเข้าไปในข้างๆมอเตอร์
เหรอ
ข้างๆมอเตอร์พัดลม มันไม่ได้เสียบเซ็นเซอร์ไว้นะ แล้วก็มีการตัดต่อนะ ผมแจ้งไว้ก่อน
เออ
เดี๋ยวหาดู
แล้วทำให้มันเป็นได้ไหม
ก็ได้อยู่ เดี๋ยว
เออทำ
ครับ
แสดงว่าไอ้คนมันแสดงว่ามันเป็นเพราะอะไรมันทำไว้
เดี๋ยวดูก่อนไม่แน่ว่าอาจที่จะ อาการที่มัน เป็นเสียงลั่นป๊อแปะป๊อแปะที่น้ำแข็งมันลั่นน่ะ อาจจะเป็นที่ ไม่ได้เสียบเซ็นเซอร์น้ำแข็งเข้าตำแหน่งเดิม
เหรอ เออ
มันเอาไปซุกไว้ด้านข้างมอเตอร์พัดลม
เออ
ทีนี้แอร์ก็ไม่ตัดการทำงาน จับความเย็นที่แผงไม่ได้ มันก็เป็นน้ำแข็ง
เออก็นั่นน่ะสิ
อืม
บางทีมันลั่นปะอะแต่มันไม่ได้ทำเป็นบ่อยนะนานๆเป็นทีเราก็
อืม
บางทีอยากจะปิดเลยกลัว อ๋อแสดงว่าไอ้นี่มันช่วยนะเนี่ยเราดูแต่เราดูแล้วว่ามันทำอะไรมันเหมือนกับทำลวกๆน่ะเราดูเลยเราถึงบอกว่าพี่ผมล้างไม่แพงนะเราเลยเออไม่เป็นไรพี่มีลูกอะไรมีช่างประจำอยู่
ครับ
เดี๋ยวจะได้บอกลูกเขยลูกเขยมันชอบใช้บ